รดน้ำต้นไม้นะคะ ที่เขาไม่อยู่ก็เลยรดน้ำต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่นะคะ มีทุกต้นเลยค่ะ วันนี้มาดามไม่ได้ลงมาด้วย ลงมาคนเดียว พี่เขาไม่อยู่ก็เลยลดให้พี่เขา นี่นะคะ นี่ค่ะ มีชะอม มีใบย่านาง มีทุกใบเลย อันนี้ใบมะกรูด มี ขนุนของพี่เขา มีต้น เนี่ย พี่เขาปลูก เป็นหมากเป็นผลหมดเลย นี่จะเอาข้าวไปให้น้อง ช่วยน้องวันดี วันนี้มารดาไม่ได้ลงมาด้วยนะคะ ก็เลย ถ้าเขาลงมาแล้วก็ ถ้าเขาลงมาด้วยไม่ได้ทำอะไรเลย วุ่นวาย วันดี วันดีอยู่ไหนลูก เมียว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  วันดีจ๋า ไม่มีใครเลย น้องวันดีอยู่ไหนนะ วันดี เอ๊ะ วันดีหายไปไหนนะ ไม่เห็นน้องวันดีเลย ไม่เห็นพี่จอนเลย เป็นไงเขียวไหมคะ พี่เขาปลูกไว้ แต่พี่เขาไม่อยู่ พี่เขากลับบ้าน มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีใครสักคนเลย อืม ไม่มีน้องวันดีเลย ลูกหายไปไหน หิวก็คงมากินละมั้ง จะไปซื้อของให้วาสนาก่อน ค่อยขึ้นบ้าน ไม่อย่างนั้นนางไม่ยอม นางก็จะแหวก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  ที่ตึกหนูนี่นี่ค่ะ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ นี่ค่ะ อันนี้ซัก อันนี้อบ น่าอยู่นะ วันดี วันนี้อยู่ไหน ทำไมหนูไปปีไม่ไปกินข้าวเลยลูก วันดีจ๋า วันดีมานี่แล้วลูก ลูกหายไปไหน วันดีกินข้าวยังคะ อ้าวจะไปไหนลูก ฮะ มา มาอุ้มหน่อยมาโอ้ย อุ้มหน่อยคนสวยมา เอาทำไมอ่ะ วันดีทำไมลูกกลัวเหรอ เล่นตัว น้องวันดี นี่ค่ะ น่าเสียดายต้นมะละกอ ร่วงหล่น เสียดายมากเลย โหยอดผัก พี่เขาปลูกไว้ ตำลึง เขาหิวก็เดี๋ยวเขาไปกินเองแหละมั้ง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ